สุดสัปดาห์พรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วนะครับสำหรับในวันนี้ก็นะครับก็เป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ วันสุดท้ายของเดือนนะครับแล้วก็มีทางด้านพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเปิดขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแล้วก็บุนเดสลีกากันโชเซเรียอาแล้วก็ทางด้านของลาลิกาสเปนที่เป็นลีกหลักๆนะครับในวันนี้นะครับผมก็หยิบยกมาหนึ่งคู่ครับก็จะให้ไปทางศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นทางด้านวูฟแฮมตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าวูฟแฮมตันห้านัดหลังสุดนะครับอย่างที่รู้กันดีว่า ผลงานค่อนข้างที่จะย่ำแย่สำหรับทางด้านของวูฟนะครับห้านัดหลังสุดเขาแพ้ไปถึงสามเสมอหนึ่งชนะได้แค่ครั้งเดียวเองนะครับส่วนทางของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผลงานคือระดับเอ่อ เกรดของเขาอยู่แล้วนะครับดีต่อเนื่องครับก็ชนะไปถึงสี่นะครับแล้วก็สะดุดแพ้ทางล่างของนิวคาสเซิลเมื่อรอบบอลถ้วยกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ในวันนี้นะทางด้านของวูฟนะครับจะไม่ไม่มีรายงานตัวเจ็บและไม่มีนักเตะที่ติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะมีนักเตะที่บาดเจ็บอยู่แล้วอยู่สองนัดนะครับ ในวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับส่วนทางของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่มีรายงานตัวเจ็บเช่นเดียวกันและไม่มีนักเตะที่ติดโทษแบนในวันนี้นะครับจะมีนักเตะหน้าเดิมอย่างโรดิโก้นะครับแล้วก็เควินเดบอยครับแล้วก็แบร์นาโดซินวาที่ไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้ในวันนี้นะครับวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับยังคงบอกได้เลยครับว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยังดูเหนือกว่าทุกอนูเลยครับก็เอ่อ คือคือเขาชนะแบบถล่มทลายมาอยู่แล้วครับมาตลอดอยู่แล้วคืออยู่ที่วันนี้เขาจะเอาอยู่ได้กี่เม็ดเท่านั้นเองครับในวันนี้ผมเลยมองให้อยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นต่อที่ หนึ่งจุดห้า ช่วงตัวนะครับผมมองว่าผ่านได้แน่นอนครับสำหรับเกมในวันนี้สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกให้เข้าไปที่หน้าช่องก่อนเลยจะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์นะครับแล้ววันนี้ผม Benzbaball ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ